มาสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube ทุกท่านนะครับนะ วันนี้จะ ลองมาทำอันนี้ดูนะครับพี่น้องอ่ะชาติชายพาลุยก็ทำกับข้าวเป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่า หนึ่ง ทำไมถึงทำเป็นนะครับ ผมอยู่ทหารอยู่รับใช้นายนะครับสองปี ทหารอยู่โคราชนี่แหละครับผมนะอยู่บ้านนายนะ ทำกับข้าวเป็นหมดนะครับแต่ว่า ไม่ลงมือเฉยๆนะวันนี้ ได้ผักบุ้งมาแต่นานะครับนะเดี๋ยวจะทำผักบุ้งไฟแดงให้ดูพี่พี่น้องนะ ตามภาษาบ้านๆบ้านนอกเราเนาะ ได้มาหนึ่งกำนะครับเมื่อกี้ไปนามานะ จะทำ ผักบุ้งไฟแดงครับพี่น้องนะ ตอนนี้เราก็เตรียมผักบุ้งเลยครับนะ เดี๋ยวหามีดก่อน ผัดผักบุ้งไฟแดงครับวันนี้นะ ได้ผักบุ้งมาหนึ่งกำผักบุ้งนานะครับผมว่า อันนี้ คันแทนาผมเองนะครับเพราะผมไม่ฉีดยานะครับยาอะไรยาสารเคมีอะไรครับ ยาฆ่าหญ้าอะไรครับ ผมไม่ฉีดนะครับ เราก็สามารถเก็บมากินได้ครับเนาะ เอาเป็นว่า ตัดครึ่งเดียวเลยนะพี่น้องเนาะหรือว่าเป็นสามท่อนดีสามท่อนก็ได้นะ หนึ่งท่อนนะครับนะ สองท่อน นะครับ นี่ท่อนที่สาม ใส่ไปเลยครับนะ มีเครื่องเทศอะไรบ้างก็หนึ่งนะครับ กระเทียมมีไหมมีนะครับ อันนี้กระเทียมนะครับเนาะ กระเทียม กระเทียมกระเทียมนะใส่ไปเลยครับสามกีบนะครับ เพื่อความหอมนะครับนะ เอาเดี๋ยวผมจะใส่ไข่ไก่ หนึ่งฟองนะครับนะ นะครับ อันนี้ก็ทุบเลยครับพี่น้องนะ แบบบ้านๆเลยครับนะถามว่า ไม่ใช่ว่าอาหารตามสั่งนะครับนะ อาหารตามสั่งเขาก็จะบดให้ละเอียดนะครับ นะ เขาจะบดให้ละเอียดเลยนะครับเจียวกระเทียมไม่หอมนะครับอันนี้เราก็ทำได้นะครับแต่ว่า ทำแบบบ้านๆดีกว่านะครับ ทำแบบบ้านนอกเรานะครับ ดูครับนะแล้ววันนี้ชาติชายพาลุยจะ มาทำเมนูอาหารให้ดูนะครับนะได้หลายอาชีพหลายอย่างนะครับการลง YouTube นะครับพี่น้องนะก็ ไม่เกี่ยวไม่เน้นนะครับให้แต่ว่าเราอย่าติดลิขสิทธิ์เขาแค่นั้นพอๆนะครับนะ วันนี้มาทำกับข้าวนะครับนะ คลิปที่ลงไปแต่นาเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูแล้วก็ มาถึงบ้านขอลงคลิปกับข้าวก่อนนะครับนะทำได้หมดนะครับพี่น้องนะไม่เป็นไร โอเคครับเปิดแก๊สเลยครับผม นะครับ ตั้งไฟให้ร้อนนะครับใส่น้ำมันไปแล้วเนี่ย เพราะอาจจะเป็นผักบุ้งไฟแดงก็ต้องตั้งไฟให้ร้อนนะ เดี๋ยวไปเอาไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับอยู่ในตู้เย็นนะครับ มาแล้วครับผม ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยใส่นะครับ ตอนนี้เอาน้ำมันให้ร้อนก่อน นะเดี๋ยวมาชมมาชมกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงนะครับน้อง นะ แต่ก็น่าจะกินได้นะพี่น้องนะ ขั้นแรกเลยต้องเจียวกระเทียมให้หอมก่อนครับพี่น้อง ใส่เลยครับอันนี้น้ำมันไม่ร้อนเท่าไหร่ครับเอาเป็นบ้านๆแล้วกันนะครับนะ เอาแบบบ้านๆแล้วกันนะครับไม่เน้นอะไรมากเพราะว่าเราไม่ใช่อาหารตามสั่งนะครับพี่น้องนะไม่ใช่กุ๊กนะแต่ทำได้ ต่อไปนี้ก็จะเป็น กับข้าวรวมด้วยนะพี่น้องนะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับหลายๆหลายหลายๆอย่างที่ชาติชายพาลุยทำได้นะครับ เดี๋ยวก็ บางทีจะรีวิวให้ดูให้ ทั้งทำกับข้าวทั้งรถดำดินทั้งยิงปลาทั้งไปนาทุกอย่างเลยครับรวมกันเลยเบ็ดเสร็จนะครับ ชาติชายไม่เน้นนะครับ ชาติชายไม่ลุยพาลุยไม่เน้นนะครับว่าจะทำเกี่ยวกับรถดำอย่างเดียวไม่ไม่ไม่ใช่นะครับ อันไหนเราก็สามารถลงได้หมดนะครับไม่เกี่ยวนะครับ ขออย่างเดียวคืออย่าติดลิขสิทธิ์เขานะ ทำไปเลยครับอันไหนทำได้ทำเลยนะครับนะ แต่ว่าเราอย่าทำให้มันผิดลิขสิทธิ์ที่เขากำหนดไว้นะครับ นั่นแหละคือไม่ได้นะครับนะ ตอนนี้กระเทียมเจียวก็เหลืองแล้วนะครับพี่น้องโอ๊ย น้ำมันกระเด็นครับพี่น้อง ใส่ผักบุ้งไปเลยครับแล้วไข่ใส่ไข่ไข่ใส่นะครับมันนี่ไปเลยครับผม ไม่แรงเท่าไหร่นะครับไฟไฟไม่แรงเท่าไหร่เพราะว่า ถ้าเป็นไฟแดงจริงๆเนี่ยไฟมันจะพุ่งขึ้นกระทะเลยครับแต่ว่าเราจะทำดีกว่านะครับอันตรายนะครับเพราะว่าหลานน้อยโดนนอนอยู่ข้างในเลยนะครับ เราเอาแค่ พอประมาณนะครับไม่เวอร์กันไปนะครับพี่น้องนะ อันนั้นเป็นร้านอาหารแล้วที่ว่าไฟลุกเต็มกระทะนะครับ เราทำแบบบ้านๆให้เห็นเลยนะว่าชาติชายพาลุยก็ทำกับข้าวเป็นเหมือนกันนะครับนะ ไม่ได้ว่าจะขับรถดินอย่างเดียวนะครับนะ ทำกับข้าวก็เป็นนะครับพี่น้องนะ เป็นเพราะว่าอะไรหนึ่งชาติชายพาลุยเคยเป็นทหารมาสองปีนะครับนะ แล้วรับใช้นายนะครับทำกับข้าวให้น้องกินนะครับ อยู่บ้านนายนะครับพี่น้องนะ อยู่กับคุณนายผบนะครับ เป็นทหารนะครับ ตอนนี้ท่านท่านก็เกษียณอายุไปแล้วนะ แต่ว่าอยู่โคราชนี่แหละครับพี่น้องนะยังไม่ได้ไปเยี่ยมท่านสักทีเลยไปเยี่ยมไปเยี่ยมท่านทีหนึ่งแล้วนะ น้องๆที่ผม เลี้ยงดูมาน้องเขาก็ใหญ่ทำงานหมดแล้วนะ น้องที่ผมดูแลน้องตั้งแต่ตั้งแต่เล็กนะตอนนี้เขาก็ได้ทำงานเรียนจบหมดแล้วถามผบแล้วนะผบท่านก็เกษียณแล้วนะผบทบนะครับนะ นี่ครับสำหรับการเป็นทหารมานะครับพี่น้องได้อะไรบ้างนะครับนะหนึ่งทำกับข้าว สองได้ความรู้ สามได้ความอดทน ทุกอย่างที่สอนมานะครับ ทหารก็สอนมาเป็นคนดีหมดนะ พี่น้องที่เห็นเห็นตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับพี่น้องนั่นแหละสอนมาแบบนั้นแหละนะครับนะ ใส่ซอสผักเขียวครับพี่น้องนะ ตามไปด้วยอันนี้ครับของอร่อยครับ ผงชูรสครับพี่น้อง ใส่มากอร่อยมากครับ ใส่น้อยอร่อยน้อยนะอันนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำไปนิดนึงนะ เดี๋ยวใส่น้ำไปนิดนึง นี่ ใส่น้ำเพื่ออะไรครับเพื่อเวลาเรากินข้าวเราก็เอาน้ำน้ำก็อร่อยนะ น้ำที่ว่าเราผัด เราผัดหมู นะครับ ตามไปด้วยน้ำตาลครับนะอย่าใส่เยอะนะครับผมพี่น้องนะ ใส่เยอะไอ้ใส่เยอะ พูดผิดพูดถูกโคราชเนาะใส่เยอะก็ดีหวานมากเกินไปก็ไม่ดีครับโรคเบาหวานจะถามหานะครับเนาะเราอายุเยอะแล้วอย่ากินมากนะครับหวานนะครับ ดีครับนะใส่ไม่เยอะ ที่เป็นความดันเบาหวานกันก็แบบนี้แหละครับผมอายุเยอะแล้วนะครับไม่ไม่ว่าจะเพราะใครนะครับผมนะ สามารถเป็นกันได้ทุกคนนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะมันอยู่ที่เราดูแลตัวเจ้าของนะครับพี่น้องนะ ถ้าเราดูแลได้ตัวเองได้ โรคไอ้แบบนี้มันก็ไม่เกิดกับตัวเรานะครับนะแต่ว่าเราถ้า ถ้าเราดูแลไม่ได้ควบคุมไม่ได้นะครับนะตามใจปากตามใจท้องนะครับนั่นแหละครับผม คือสิ่งหนึ่งที่ตามมานะครับโรคที่จะตามมาหาเราก็คือโรคความดันเบาหวานนะครับอันนี้ก็ น้ำปลานี่กินไม่เค็มมากก็ไม่ได้นะครับเบาหวานไอ้ความดันนะครับผมนะ ใส่พอประมาณนะครับนะ เราอันนี้เราต้อง safety ตัวเองด้วยนะครับผมนะ ถ้าตามใจปากไม่อร่อยใส่เยอะเกินไปก็ผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็นอย่างนั้นพี่น้องนะ นะครับ แต่ชาติชายพาลุยจะ safety ตัวเองนะครับนะ เราไม่รู้แล้วครับว่า safety มาก safety น้อยเรา safety ได้แล้วก็ safety นะครับผมนะ ถ้าเราจะให้อร่อยมันก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าถามว่า อายุขนาดนี้แล้วการเผาผลาญของร่างกายมันก็ลดน้อยลงแล้วไม่ใช่วัยรุ่นนะครับนะเปรียบเทียบง่ายๆคือเลยเหมือนรถยนต์นะครับนะ รถยนต์ใช้งานหนักทำไมถึงผ่าเครื่องทำเครื่องใหม่นะครับนะมันจะบอกพี่น้องไว้ คนเราก็คือกันนั่นแหละครับผม เหมือนรถยนต์นั่นแหละครับ อายุการใช้งานนานแล้วก็ต้องซ่อมต้องผ่าเครื่องนะครับ คนก็อายุการใช้งานนานแล้วอายุมากแล้วก็ต้องผ่าเครื่องเหมือนกันนะมันเป็นนั่นเป็นนี่ตัดนั่นปานั่นพานี่พี่น้องเห็นไหมครับที่ว่าเข้าโรงพยาบาลกันนะครับนะ แล้วก็ผ่าตัดนั่นแล้วก็ผ่าตัดนี่โอ้ ปวดหัวครับพี่น้องนะ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะนั่นได้แต่เราควบคุมตัวเองได้ครับผมนะ ดูแลตัวเองได้นะครับนะมันอยู่ที่ตัวเรานี่แหละครับผมนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมา เสร็จแล้วมาทานข้าวด้วยกันนะครับนะตอนนี้ก็ พร้อมเสิร์ฟนะครับ ใส่จานเลยครับผมนะ ปิดกระทะปิดไฟแก๊สก่อนนะครับ เมนูง่ายๆนะครับผมนะ ผัดผักบุ้งไฟแดงหรือไม่แดงก็ <laughs> กินได้ครับผมพี่น้องนะอาจจะไม่แดง ผักบุ้งไฟแดงนะนะไฟแดงนี่ไฟท่วมกระทะนะ ใน YouTube ก็ทำนะพี่น้องแต่ว่าเราบ้านๆเอาพอนะ ไม่เน้นอะไรมากแค่ว่า กินได้ทานได้ก็โอเคใช่ไหมครับพี่น้องนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆเวลาชาติชายพาลุยลงคลิปไปนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนนี่สำคัญที่สุดนะครับ จะเด้งแล้วแล้วพี่น้องกดติดตามไว้นะครับนะแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพอผมลงไปปุ๊บ กระดิ่งจะแจ้งเตือนจะกดมันก็จะเด้งนะครับนะพี่น้องกดติดตามไว้นะครับนะ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับนะ คลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบได้รับรู้นะครับนะ หรือว่าพี่น้องอยากคอมเมนต์ใต้คลิป นะครับก็คอมเมนต์ได้ทักทายได้ครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอทานข้าวก่อนนะครับนะมาทานข้าวด้วยกันนะครับผมสวัสดีนะครับ